สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเอมี่นะคะ วันนี้เรามากินอะไรร้อนๆแก้หนาวกันค่ะทุกคน ต้มมาม่าทุกคนง่ายๆ ง่ายๆนะคะ เมนูที่เอมี่ถนัดมาก ต้มมาม่านี่เองนะคะทุกคน อืม สดฮ้อนๆกินแก้หนาวเนาะค่ะเนาะมาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวบ่ทันกินข้าวแลงมากินอ่าต้มมาม่านำกันเด้อค่ะเด้อ อืม ขออภัยในความหูบดังนะทุกคน ถ้าซดเสียงดังก็ขออภัยนะคะ ควันออกทวนทวน กินฮ้อนๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ อืม อร่อยมาก กินไปเป่าไปเนาะค่ะเนาะ มาม่าเกาหลี ก็จะมีความเผ็ดนิดหน่อยนะทุกคน แต่ถ้ากินหมดชามนี้ก็คงจะไม่หน่อยนะคะ จะบอกว่ามีแห้งมีแห้งทุกคน สดฮ้อนๆอืม ก็เห็นบอกคนเกาหลีเขาใส่ทัพพีเนาะทัพพีอันใหญ่ๆมาฮ้องเขาก็กินแบบว่าหูบเอาข้าวเดียวเลยทุกคน อืม อืม คงยัดลงไปไม่หมดนะทุกคนคำโตมาก <laughs> ถ้ายัดลงไปหมดนี่ก็ <laughs> จะกลืนไม่ได้นะทุกคน <laughs> ขอวางลงก่อนนะ <laughs> เอาคำพอดีเนาะค่ะเนาะ ทำตาสวดก็ไหวเลยค่ะ อืม เอมี่ได้ผักเคลมานะคะทุกคน ผักเคล คล้ายๆกับ ผัก ผักอะไรนะ ผักคะน้าบ้านเรา อืม เนี่ยมาต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะ แซ่บอยู่เด้ล่ะ อร่อยอยู่นะคะ อืม จะบอกว่าอุ่นท้องมาก เส้นเหนียวนุ่มมากทุกคน รู้แล้วว่าทำไมเวลาดู คนเกาหลีเขากินมาม่าเนาะ เขาหูบเอาหูบเอาทุกคนทำไมเขาถึงไม่ร้อน มันไม่ร้อนจริงๆถ้าหูบเอานะอืม ลองนะทุกคนหูบคำใหญ่ๆเลย ไม่ร้อน อืม ควันถ้วยถ้วย อืม นัวมาก อร่อยมากทุกคน เอมี่กินไม่หมดนะคะทุกคน อิ่มแล้ว รู้สึกว่าอิ่มแล้ว ก็ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคนจ๋า เจอกับเอมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สนุกมีความสุขในชีวิตนะคะทุกคนจ๋า มีความสุขมากๆไปแล้ว สวัสดีค่ะ